พ้วงเล้งเกี่ยมตอนจำต้องยอมสยบ ยามนั้นได้ยินเสียงเท่งเท้งที่นอกประตูตวาดดังเจ้ยแจ้ว่าหยุดไว้จากนั้นมาเกิดซุ้มเสียงทุ้มหนักเสียงหนึ่งดังว่านี่เป็นโรงเตี๊ยมที่พักไม่ว่าผู้ใดก็สามารถผ่านเข้าโกเนี้ยเป็นใครกับกล้าสกัดขัดขวาง เสียงเท่งเท่งย้อนถามว่าแล้วท่านเป็นใครเหรอ เราหูน้าซิ่วเลยที่แท้ท่านเป็นคนของตระกูลน้าอึ้งด้วย คิดไม่ถึงโกเนี้ยกลับล่วงรู้ความเป็นมาของตระกูลน้าอึ้งขอถามเมื่อครู่มีชายชราแซ่น้าเข้าร้านไปกระมังมีเรื่องเช่นนั้น คนผู้นั้นละเมิดกฎของหุบเขาเราได้รับคำสั่งให้มาฆ่ากุมมันกลับไป ได้รับคำสั่งจากผู้ใดหรือ คำสั่งจากชัมกีเซงแซปราดเปรื่องเหนือลิขิต องครักษ์น้าเจงเสียงละเมิดกฎข้อใดหรือ บังอาจชักนำโดยนี้สองนางซึ่งเป็นบุคคลภายนอกเข้าสู่หุบเขา เสียเทงเทงกล่าวจริงจังท่านหล่นรู้ความเป็นมาของโดยนี้ทั้งสองหรือไม่ น้าเจงเสียงระบุว่าพวกนางเป็นสายต่างเพศกับอาสนีบาตรุ่นที่สองแต่ปราดเปรื่องเหนือลิขิตไม่หลงเชื่อคล้อยตาม ตอนนี้อสนีบาตรุ่นที่สองที่เป็นนายเหนือพวกท่านพอดีอยู่ภายในโรงเตี๊ยม หากไม่เชื่อเราสักครู่ลองถามไถ่ดูเอง ไม่เราต้องการคราบกลุ่มน้าเจงเสียงก่อนเสียเท่งเท่งกระชากเสียงว่าท่านกล้าหรือ น้าเจงเสียงเมื่อกล้าทรยศต่อหุบเขาเราเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งมีอันใดไม่กล้า เห็นแน่ชัดว่าทั้งสองกำลังจะปะทะหักหานกันพันแววเสียงกี้กลางดาวว่าเท้งม่วยปล่อยให้มันเข้ามา เสียเท่งเท้งพอฝังจึงเบี่ยงกายเปิดทางพร้อมกับเหลียวหน้ามองมาภายในร้าน ปรากฏชายชราร่างบึกบึนสูงใหญ่ผู้หนึ่งก้าวยาวเข้ามามันย่อมเป็นน้าซิ่วเลยสายตายังกวาดมองเห็นน้าเจงเสียงกำลังฉีกใส่เสื้อพันบาดแผลให้กับตนเองกี้กลางยืนหยัดมั่นเพ่งตาจ้องมองมาอย่างมัน น้าซิ่วเลยรู้สึกบุรุษหนุ่มชุดขาวเบื้องหน้าแผ่อำนาจราศีประกายตาเจิดจ้าสยบขวัญสร้างความหวั่นไหวระยนย่อ จนชะงักเท้าลงอย่างลืมตัว กี้กลางกล่าวเสียงเย็นชา ท่านคือผู้ช่วยดูแลหุบเขาน้าซิ่วเลยกระมัง น้าซิ่วเลยไม่กล้าประสานสู้สายตากับกี้กลางก้มศีรษะกล่าวว่าถูกแล้ว ท่านได้รับคำสั่งปราดเปรื่องเหนือลิขิตติดตามมากล้าคุมน้าเจงเซียงหรือ ถูกแล้วกี้กลางได้ยินคำตอบโต้ระหว่างเสียเท่งเท้งกับน้าซิ่วเลยแต่แรก พอซักถามถึงตอนนี้ก็คาดคำนวณสาเหตุเลขไหนได้ ดูจากสภาพการน้าเจงเซียงสีล้างซิมและมอยงยี่ห่วงพอเดินทางถึงหุบเขาที่พำนักของตระกูลน้าอึ้งปราดเปรื่องเหนือลิขิตกลับกล่าวหาว่าน้าเจงเสียงชักนำคนภายนอกเข้าหุบเขาโดยพละการออกคำสั่งกล้ากลุ่มตัวน้าเจงเสียงจึงหลบหน้าออกจากหุบเขากลับตกเป็นเป้าไล่ล่าของปราดเปรื่องเหนือลิขิต ปัญหาเฉพาะหน้าคือสีหลังสีและมอยงยี่ห่วงตอนนี้เป็นอย่างไร ประสบเพศภัยใดหรือไม่ขณะคุ้นคิดถามย้ำว่า ในหุบเขาตอนนี้เป็นปราดเปรื่องเหนือลิขิตออกคำสั่งบงการหรือมิผิดมิใช่เป็นผู้ดูแลหุบเขาอึ้งอุ้ยเกี้ยหรือ ท่านผู้ดูแลแซ่อึ้งถึงแก่กรรมแล้ว กี้กลางสถานใจว่าโปร่งว่าเมื่อใดกันหรือ เมื่อ3 วันก่อนหลังจากที่ท่านเสนาบดีซ้ายขวาเดินทางออกจากหุบเขาไม่กี่วันนะ มันเสียชีวิตอย่างไรหรือป่วยเป็นโรคปัจจุบันเสียชีวิตโดยไม่ทันรักษา กี้กลางตาทอประกายวาวับเน้นเสียงว่า ท่านมั่นใจว่ามันป่วยเป็นโรคปัจจุบันจริงๆนางซิวเลยสถานขึ้นคราหนึ่งแต่แล้วกล่าวว่าความนี้ไม่มีใดน่าระแวงสงสัย อากัปกิริยาที่น้าซิวเลยสถานทั้งร่างไม่อาจรอดพ้นจากสายตากี้กังแต่ยามนั้นไม่กล่าวกระไหลหันเหหัวเรื่องว่า เดี๋ยวนี้ที่น้าเจงเสียงชักนำเข้าไปทั้งสองนางตอนนี้อยู่ที่ใดหรือ ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในหุบเขา พวกนางรับบาดเจ็บใดหรือไม่ ไม่ได้รับบาดเจ็บใด กี้กลางคลายใจหลงกล่าวว่าท่านทราบหรือไม่ว่าเราเป็นใคร ตามคำบรรยายของน้าเจงเสียงท่านคืออาศิริบาลรุ่นที่สองปกครองตระกูลน้าอึ้งสืบแทนท่านราชัน ประเสริฐมากอย่างนั้นเราสั่งท่านกลับหุบเขากล้ากุมปราดเปรื่องลิขิตตราเตรียมรับการพิจารณาโทษ น้าซิวเลยหน้าแปรเปลี่ยนไปกลางลังเลนี่ท่านกล้าขัดคำสั่งเราหรือ น้าซิวเลยพันสวนคำว่าท่านอาศัยอะไรบงการออกคำสั่งเราหรือ อาศัยประกาศสิทธิ์มังกรของท่านราชัน นั่นเป็นของแปลกปลอมไม่อาจเชื่อถือได้กี้กลางรู้สึกเหนือความคาดหมายเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่าผู้ใดว่ากันปราดเปรื่องเหนือลิขิตท่านเชื่อวาจามันหรือ ปราดเปรื่องเหนือลิขิตภูมิความรู้กว้างขวางไม่เคยกล่าวโป้ปดโคมลอยมาก่อน เช่นนี้เป็นว่าบ้านแม้ประกาศสิทธิ์มังกรของเราแม้เป็นของจริงท่านก็ไม่ยอมสยบรับฟังคำสั่งหรือ ประกาศสิทธิ์มังกรเท็จจริงอย่างไรต้องรอให้ปราดเปรื่องเหนือลิขิตพิสูจน์ยืนยันด้วยตัวเอง กี้กลางตาทอประกายโชติช่วงเค้นเสียงว่า น้าซิ่วเลยท่านยินยอมช่วยเหลือฝ่ายศูนย์ร้ายจริงๆน้าซิ่วเลยสถานขึ้นอีกครากล่าวว่าเราไม่เข้าใจวาจาของท่านท่านไม่เข้าใจจริงๆหรือ ไม่เข้าใจเป็นไม่เข้าใจยายต้องแปลกปลอมด้วยหรือ ท่านกำลังปกปิดข้อเท็จจริงต่อข้าพเจ้าใช่หรือไม่มิมีเรื่องเช่นนั้น กี้กลางขบคิดอย่างว่องไวดูจากท่าทีน้าซิ่วเลยคล้ายไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือมีอำนาจลี้ลับใดคุกคามให้มันปกปิดข้อเท็จจริงฝ่าฝืนคำสั่งของตนหรือ ยามนั้นหวนทบทวนสภาพเกี่ยวกับตระกูลน้าอึ้งเท่าที่รับทราบจากเสนาบดีซ้ายขวาและเหล่าองครักษ์พันบังเกิดปฏิภาณวูบฉุกคิดถึงเรื่องราวหนึ่งกล่าวว่า เราถามท่านบุตรภรรยาท่านตอนนี้อยู่ที่ใดหรือ น้าซิวเลยหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงอึ้งไปวูบหนึ่งจึงกล่าวย่อมอยู่ภายในหุบเขาพวกมันสบายดีหรือล้วนสบายดี กี้กลางเห็นมันอ้ำอ้ำอึงอึงยิ่งมั่นใจว่าข้อสันนิษฐานของตนไม่ผิดพลาดถามย้ำว่าพวกมันเป็นอิสระหรือเป็นอิสระทุกประการเกรงว่าท่านกล่าวไม่ตรงกับใจกระมัง น้าซิวเลยขบกรามกรอดกล่าวว่า ท่านเมื่อไม่เชื่อถือยายต้องถามไถ่มากความ ในความคาดคิดข้าพเจ้าบุตรพัญญาท่านแม้อยู่ในหุบเขา มีความเป็นอยู่ตามปกติแต่คงไม่ปลอดโปร่งสบายใจ ปราศจากอิสระเสรีมิหนำซ้ำความเป็นความตายตกอยู่ในเงื้อมมือบุคคลอื่น แม้แต่ท่านก็ไม่อาจพบพานพวกมันใช่หรือไม่ ขันติสมาธิน้าซิวเลยคล้ายพังทลายสิ้นก้มศีรษะต่ำหัวเราะอย่างโศกสลดกล่าวว่า ท่านเมื่อคำนวณออกยังต้องเค้นถามอีก กี้กลางเห็นเช่นนั้นอดสะท้านใจว่าไม่ได้ ดูท่าทีพวกตนคาดคำนวณจิตเจตนาปราดเปรื่องเนื้อลิขิตสายไปก้าวหนึ่งฝ่ายตรงข้ามเริ่มแผ่อำนาจปกครองตระกูลน้าอึ้งแล้ว ยามนั้นกล่าวจริงจัง หรือท่านยินยอมถูกปราดเปรื่องเหนือลิขิตขู่คุกคาม ตลอดกาล น้าซีเลยกล่าวทอดอะไร เรายังจะทำอย่างไรได้หรือเพราะเพื่อความปลอดภัยของบุตรพัญญาท่านยินดีมั่วสุมกับคนชั่วร้ายเป็นคนบาปของตระกูลน้าอึ้งหรือ น้าซิเลยร่างสารลิกกล่าวว่าเราแม้ไม่ยินยอมพร้อมใจแต่ก็อับจนปัญญา เอาเถอะท่านแม้เห็นแก่ตัวแต่ก็เป็นกำมลสันดานของมนุษย์บัดนี้ท่านกลับภูเขาไป ไม่เราต้องฆ่ากลุ่มน้าเจงเสียงกลับไปรายงาน ยามนั้นน้าเจงเสียงพันบาดแผลเสร็จสิ้น พันผุดลุกขึ้นสืบเท้าไปก้าวใหญ่กระชากเสียงว่า จูยินโปรดอนุญาตบริวารฆ่ากลุ่มคนทรยศนี้ กี้กลางโบกมือกล่าวว่าท่านองครักษ์แซ่นะล่าถอยกลับไปเราจัดการเอง น้าเจงเสียงไม่กล้าฝืนคำสั่งสวบปากคำล่าถอยกลับตำแหน่งเดิม กี้กลางเพ่งมองน้าซิ่วเลยกล่าวว่า เราถามท่านระหว่างท่านกับน้าเจงเสียงผู้ใดมีพลังฝีมือเหนือล้ำกว่าหรือ ความจริงคู่ขี้กำเกิงแต่มันเมื่อรับบาดเจ็บเรามั่นใจว่าสามารถฆ่ากุมมัน มันเพียงรับบาดแผลภายนอกหลังจากผ่านการโคจรลมปราณตอนนี้ทุเลาเป็นปกติแล้ว น้าซิ่วเลยกล่าวว่า นั่นก็ไม่ผิด แต่หากห่างหานผลาญชีวิตมันพอใช้เรี่ยวแรงปาดแผลย่อมปรีแตก อาจเป็นเช่นนั้นแต่ข้าเจ้าไม่อยู่ที่นี้หรือจะปล่อยให้ท่านกล้ากุมกลับหุบเขาโดยไม่สอดมือยุ่งเกี่ยว อาหานั่นกลับไม่ต้องกังวล กี้กลางฉุกใจคิดกล่าวว่าหมายความว่าท่านมีกำลังหนุนรุดมาสมทบหรือ น้าซิวเลยกล่าวตามความสัตย์ ขอเพียงเราปล่อยผู้สัญญาณภายในเวลาชั่วน้ำเดือดยอดฝีมือหุบเขาจะเร่งรุดมาถึง น่าเสียดายที่ข้าเจ้าไม่เปิดโอกาสให้ท่านปล่อยผู้สัญญาณได้ ท่านเข้าใจว่าสามารถสกัดขัดขวางเราหรือ ท่านหากไม่เชื่อก็ทดลองดูเราคิดใกล้ทดสอบจริงกล่าวจบสาดพุ่งร่างออกจากประตูร้านอย่างรวดเร็ว กี้กลางสาวเท้าตามติดถึงหน้าประตูเห็นน้าซิ่วเลยล้วงลูกกลมลูกหนึ่งจากอกเสื้อบีบขี้ผึ้งที่ห่อหุ้มอยู่เปลือกนอกออกจึงหยุดยั้งชมดูน้าซิ่วเลยพันตวัดมือวูบลูกกลมถูกซัดพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าดุจกระสุนที่ถูกยิง กี้กลางกู่ร้องเบาๆถีบเท้าพุ่งกายขึ้นสู่ท้องฟ้าไล่ล่าตามไปให้ดุจประกายไฟ ขณะห่างจากลูกกลมนั้นวาเสร็จพลันยกมือขวาขึ้นกวักวูบ ลูกกลมนั้นแทนที่จะลอยขึ้นกลับถูกพลังดึงดูดคุ้มหนึ่ง ดูดรั้งตกลงมา เข้ามาใจกลางฝ่ามือกี้วิกาง กี้วิกางสลัดมือคราหนึ่งเหวี่ยงลูกกลมลงบนพื้นแตกระเบิดเป็นดอกไม้ไฟ สีม่วงกลุ่มหนึ่งจากนั้นดับวูบไป พริบตาที่ดอกไม้ไฟแตกระเบิดกี้วิกางและลิ่วลงสู่พื้น ยืนยันอยู่ตำแหน่งเดิม เหตุการณ์ทั้งมวลยามบรรยายแม้ยืดยาว แท้ที่จริงอุบัติขึ้นในเวลาชั่วพริบตา หากไม่มีระดับฝีมือเยี่ยงกี้กังผู้ใดสามารถทะยานขึ้นไล่ ติดตามผู้สัญญาณ ดูดร่างกลับลงมา นางซิวเลยแตกตื่นจนปากอ้าตาค้าง ไม่อาจกล่าวกระไรในเวลาขณะนี้ มันสามารถกล่าววาจาใดได้ วิจารณ์ตามความจริงพลังฝีมือกุ้ยกัง ตอนนี้ต่อให้มันภาคเพียรฝึกปรือชั่วชีวิต ก็ไม่สามารถทัดเทียมเปรียบติด น้าเจงเซียงกล่าวว่า ท่านสมควรตื่นจากความงมงายแล้ว น้าซิวเลยอ้าปากหมายกล่าวกระไรแต่แล้วกล้ำกลืนไว้น้าเจงเซียงกล่าวว่าจูยินเปี่ยมเมตตาการุณไม่คิดทำร้ายท่านมิเช่นนั้นหากปรามือกัน รับรองท่านไม่อาจต้านทานรับมือครบกระบวนท่า วาจาประดานนี้หากกล่าวเมื่อครู่น้าซิวเลยรับรองไม่เชื่อถือ แต่ตอนนี้ได้เห็นวิชาฝีมือกี้วิการกับตา ทราบดีว่าวาจาของน้าเจ๋งเสียงหาใช่คำข่มขู่ไม่ น้าซิวเลยพันงอเข่าคุกลงที่เบื้องหน้ากี้วิกางกล่าวเสียงสั่นสะท้าน จูยินบริวารบางอาจก้าวร้าวมีความผิดสมควรตาย100 ครั้งมิกล้าบากหน้าขอให้อภัยโทษ เพียงขอวิงวอนว่าบุตรพัญญาบริวารหากสามารถมีชีวิตสืบต่อจูยินได้โปรดเมตตาละเว้น ซึ่งอย่างนั้นวิญญาณในปรภพของบริวารก็สำนึกตื้นตันในพระคุณ กล่าวจบพันตวัดฝ่ามือขวาขึ้นฟาดใส่ศีรษะตนเองหมายอัตวินิบากกรรม กี้ยุยกางฟังออกแต่แรกว่าถ้อยร้อยวาจาฝ่ายตรงข้ามผิดท่าไป ดังนั้นประกบนิ้วจี้พุ่งพลังดัชนีออก นาซิวเลยรู้สึกแขนขวาชาด้าน พละกำลังเสื่อมสูญสิ้น ต้องปล่อยห้อยลงอย่างอ่อนล้ามันความจริงคิดก็ได้ตายสลัดหลุดจากห่วงทุกข์มิค่ากลับไม่สมมาตรปรารถนา กี้กางกล่าวเสียงเย็นชา ท่านเสียทีที่เป็นชายชาติชาตรีกลับไม่กล้าเผชิญหน้ากับสภาพความจริง นาซิวเลยงงงันวูบจึงกล่าวอย่างหดหู่ บุรานหากไม่ทำเช่นนี้บุตรพัญญาเราก็ไม่อาจมีชีวิตสืบต่อ ดังนั้นท่านไม่อาจไม่ตายด้วย ขอเพียงบริวารสิ้นชีวิตฝ่ายตรงข้ามก็ไม่มีความจำเป็นในการควบคุมตัวบุตรพัญญาเราอีก ท่านโง่เขลาบาปัญญายิ่งหรือหากทำเช่นนี้บุตรพัญญาท่านจะได้รับอิสระ ความตายมีทั้งหนักหน่วงดุจขุนเขาบรรพต เบาบางดังขนนกกาต้องดูว่าตายอย่างมีคุณค่าสมควรหรือไม่ น้าซิ่วเลยใจสะท้านหวั่นไหวกล่าวว่าโบราณเข้าใจแล้ว ท่านยินยอมปฏิบัติตามเราหรือไม่โบราณขอน้อมรับคำสั่งจูยินทุกประการ อย่างนั้นลุกขึ้นเถอะ ขอบพระคุณจูยิน กล่าวจบยืดกายขึ้น ยืนห้อยมือสำรวม กิ้วกลางชักชวนว่าพวกเรากลับเข้าโรงเตี๊ยมเถอะ พลางหันกายกลับเข้าร้านน้าซิ่วเลยตามติดอยู่ด้านหลัง อย่างกระชั้นชิด กิ้วกลางกวาตามมาอย่างบัณฑิตนักคำนวณกล่าวว่า ข้าเจ้าต้องการห้องว่างหลังหนึ่งรบกวนท่านเสมียนจัดหาให้ด้วย บัณฑิตนักคำนวณมาดแม้นอยู่ภายในร้านยังสังเกตเห็นท่าร่างกิ้วกลางได้ สร้างความนิยมเลื่อมใสยิ่งกล่าวว่า อาหารที่ท่านสั่งไว้ปรุงเสร็จสิ้นแล้วไม่ทราบต้องการรับประทานในที่ใดหรือ รอสักครู่ค่อยส่งไปยังห้องพักเถอะ อย่างนั้นเราขอชักนำท่านสู่ห้องพักเอง พางสาวเท้านำหน้ากิ้วกลางเสียเท่งเทงน้าเจ๋งเสียงน้าซิ่วเลย ตามติดอยู่ด้านหลัง ผ่านห้องหับต่างๆ บรรลุถึงเขตตึกชั้นใน บัณฑิตนักคำนวณเปิดประตูห้องหลังหนึ่ง กล่าวว่ากงจื้อลองดูว่าศพอารมณ์หรือไม่ กี้กลางกวาตาสำรวจมอง เห็นห้องพักนี้แบ่งเป็นสองช่วง ด้านหน้าตกแต่งเป็นห้องรับแขกจัดตั้งโต๊ะเก้าอี้ครบครัน ด้านในเป็นห้องนอน จึงโผล่ศีรษะกล่าวว่าข้าเจ้าขอจับจองห้องพักหลังนี้ อย่างนั้นเราขอตัวไปจัดอาหารมา ท่านเสมียนเมื่อเป็นชนชาวบุริมทั้งพำนักอยู่ในละแวกนี้โปรดนั่งสนทนาด้วย อาจบางทีข้าเจ้ามีเรื่องคิดถามไถ่หากสามารถรับใช้กงจื้อยินดีปฏิบัติตาม กี้กลางผายมือชักชวนทั้งหมดทยอยนั่งลง จากนั้นถามว่า น้าซิ่วเลยเกี่ยวกับสภาพในหุบเขาเป็นอย่างไร เรายังมิทราบกระจ่างชัด ท่านลองบอกรายละเอียดมา น้าซิ่วเลยรับคำขบคิดแล้วกล่าว หลังจากที่ปราดเปรื่องเหนือลิขิตอ้างว่าป่วยเป็นโรคปัจจุบัน ขอตัวกลับหุบเขา3 วันให้หลังอึ้งอุ้ยเกี้ยพันเสียชีวิตโบราณพอทราบข่าวเร่งรถถึงบ้านพักมันพบว่าซากศพอึ้งอุ้ยเกี้ยเย็นชื่นแล้ว กี้กลางซักถามว่าท่านคาดว่ามันเสียชีวิตนานเท่าใดหรือประมาณ3 ชั่วยาม ตอนที่ท่านเร่งรุดถึงบ้านอึ้งอุ้ยเกี้ยปราดเปรื่องเหนือลิขิตคงมารู้ถึงก่อนแล้วกระมังมีผิดมันกำลังใช้โคนผัดเปลี่ยนอาภรณ์แก่อึ้งอุ้ยเกี้ยสองสามีภรรยาตระเตรียมบรรจุกลบฝัง กี้กลางใจหายวูบโพล่งว่าอึ้งหูหยินภรรยาผู้แซ่อึ้งก็เสียชีวิตหรือถูกแล้วนางผูกคอตายไป ตอนนั้นท่านไม่ระแวงสงสัยหรือ โบราณพอเริ่มระแวงสงสัยปราดเปรื่องเหนือลิขิตก็เปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงออกมาอาศัยความปลอดภัยของบุตรภรรยาเราเป็นเครื่องมือข่มขู่คุกคามเรา ทอดถอนใจแล้วเอ่ยสืบต่อ เมื่อถึงเวลานั้นโบราณเพิ่งทราบว่ามันลอบเพาะสร้างขุมกำลังตัวเองขึ้นในหุบเขา เกลี้ยกล่อมผู้คนมิน้อยเข้าเป็นพวก กี้กลางซักถามว่าคนของปราดเปรื่องเหนือลิขิตมีประมาณเท่าใดหรือเกือบ20คนล้วนเป็นบุรุษวัยฉกรรจ์ปกติพลังฝีมือพื้นเพธรรมดาแท้ที่จริงงามประกายมิดชิด มันมีบริวารคู่ใจใดบ้างหรือมีบริวารคู่ใจ3คนล้วนมีพลังฝีมือสูงล้ำเยี่ยมยอดในพวกเราเกรงว่าไม่ใช่คู่มือมันวาจาของท่านเป็นความจริงหรือโบราณไม่กล้าโป้ปดท่านองครักษ์นะเจงเสียงก็รับบาดเจ็บในเงื้อมือบริวารคู่ใจมัน กี้กลางจึงกวาดตามาอย่างน้าเจงเสียงเป็นเชิงถามไถ่